ตรงนี้อยู่ที่ พหลโยธิน 54 นะครับ นี่ทุกคนเป็นทางแบบนี้ เป็นคลองใหญ่เลยนะ เป็นคลองใหญ่ อ๋อ คุณยายอยู่นี่ เดี๋ยวพาคุณยายไปหาหมอก่อน
คุณหารครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหารจะมีปัญหากับคุณยายอยู่อย่างหนึ่งคือคุณยายไม่มีบัตรแล้วเมื่อวานเขาไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับ
เออ เออ
แล้วทีนี้พอไอ้เนี่ยกลับมาวันเนี้ย เขาก็ส่งกลับมาตอนเช้าเลยที่น้องบอกนะ
ฮะ เหรอ แล้วอย่างนี้เรา อย่างนี้เราจะต้องทำยังไงบ้างอะ
เนี่ยประเด็นที่ว่า เขาไม่มีบัตรประชาชนอ่ะ
แล้วคุณยายไม่มีบัตรแล้วจะทำรักษาได้ไหมอย่างเงี้ย
ก็ไปรักษาได้แต่คือว่า
ก็ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวออกเอง
ก็คือเดี๋ยวหมอเขาต้องให้กลับอยู่ดีนะครับ
เหรอ
ก็คือว่าเราอาจจะเข้าโรงพยาบาลนี้ไม่ได้แล้วที่คุณยายไปเมื่อวาน เราอาจจะไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อทำไมโรงพยาบาลเดิมถึงเข้าไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเมื่อวานเขาก็ให้กลับมาค่ะแล้วยายได้กลับมาตอนเช้าเพราะว่าไม่มีใครไปรับยายวันนี้
เหรอโอ้แล้วอย่างนี้ต้องแอดมิดยังไง
เต้นเอาจอ
เขาโดนมดกัดอะค่ะ
เต้นขอจอไว้นี่ได้วัดไอ้เกมวัด
แป๊บนึงเดี๋ยวดูหลังก่อน
เดี๋ยวไปดูได้ครับไปดูบ้านคุณยายได้ครับ
เดี๋ยวเขาไปถ่าย โอ้เป็นแผล เอาน้ำเกลือมาลูก
มดกัดเป็นแผล
เปิดไหม เดี๋ยวแม่ทำแผลไป แม่ทำแผลเต้นไปก่อน
อันนี้คือเครื่องอะไรพี่
ตัววัด BP ครับ ก็คืออุปกรณ์วัดความดันพวก
อ๋อ เพราะความดันโอ้เดี๋ยวนี้เขามีเป็นตู้เลยนะ
ครับ
แจ๋วเลย
อุปกรณ์พวกนี้กู้ภัยออกกันเอง
ตู้ภัยออกกันเอง <laughs>
รู้ว่าเขาเป็นคนไทยแน่ค่ะ ตอนนี้เราต้องพิสูจน์แบบไหนบ้าง
แต่ว่าเจ้าตัวก็จำไม่ได้
สมองไปเมื่อตอนแรก ๆ ก็ยังพอคุยกันรู้เรื่อง
คุยรู้เรื่อง
เพราะยิ่งอยู่ไปอยู่ไปเหมือนแบบ
อัลไซเมอร์
แกยิ่งเป็น
แต่แกจำชื่อทุกคนได้หมดนะ
แต่ถามชื่อแก แกก็ยังบอกว่าแกชื่อนายอนันต์
แกไม่ยอมบอก
แกเคยบอกเป็นเด็ก
แต่เมื่อ
ไปไปมาๆมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย เพราะว่า
เหรอ
ตั้งแต่สิทธิ์ทุกอย่าง
30 บาทเลยไม่มีเลย
30 สิทธิ์ที่เขาจะได้พึงได้อะไรเงี้ยก็ไม่เคยว่า
ไม่มีเลย เพราะไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลย
ไม่มีค่ะ ก็เลยบอกว่าเหมือนญาติตามหาญาติญาติก็มีแต่ว่ารู้ว่าเคยอยู่
อืม
แต่เมื่อก่อน
ชัยนาท
เขาอาศัยอยู่บ้านป้า แล้วบ้านป้าโดนรื้อเมื่อก่อนอาศัยอยู่บ้านป้า
อืม
แล้วบ้าน
อ๋ออาศัยอยู่บ้านป้าอ๋อ
ใช่ แล้วบ้านป้าโดนรื้อแล้วเขาไม่มีคราวนี้ไม่มีบ้านเขาอยู่เนี่ยโดนรื้อเป็นอย่างเงี้ย
แกให้
อืม
ที่ก็ไม่พออยู่
อืม
แล้วแกไปอยู่กวางนาป้าก็ดูแลเขามั่งนิดหน่อยจะตามมีจำภาษาที่ป้าจะช่วยได้
อืม อืมอืมอื
แต่ป้าก็ไม่ค่อย
ม
นี่แหละค่ะแม่เป็นคนที่ไปดูยาย
มี
อ
ที่ยายไม่ออกจากบ้านมา 3
ืม
แต่อยากให้ไปดูบ้านแกหน่อย
วัน แม่เคยสังเกต
ใช่เดี๋ยวไปดูใช่ใช่ใช่
เราก็ ช่วยได้เต็มที่ป้าก็ไม่ค่อยมีก็ช่วยตามช่วย
ใช่ใช่ใช่
พอทุกทีแม่จะเห็นยายเดินมาไงพี่แต่
ได้นะ
ยังดียังมีเพื่อนบ้านดี
3 วันไม่เห็น แม่เป็นคนไปเห็น
ถ้าไม่งั้นน่ะเรียบร้อยเลย
แต่ 2-3 วันเนี่ยป้าเข้าไปดูแกนอนท่านี้แกลุกไม่ขึ้นเลยก็ไปกับยายเนี่ยเอาข้าวนะไปป้อนเดี๋ยวป้าก็ใกล้ชิดไม่ได้เพราะป้ามีเด็กอ่อน
อืม อืม อืมอืม
เหมือนท่าที่หนูส่งให้พี่อ่านดูค่ะเขาจะแข็งอยู่งั้นตลอด
ก็เอาน้ำอะไรไปป้อนน่ะเนี่ย อยู่ท่านั้นเลยอ่ะ
ท่าเขาแข็ง
อืม
ถ้าไม่ช่วยแกตายแน่เลย
ตลอด
เรียบร้อยใช่ใช่
ใช่
เมื่อวานเนี่ยเขาถามคุณยายแล้วว่าคุณยายอยากจะไปบ้านพักคนชราไหมเพราะว่าอะไรนะพม.ใช่ไหมเขาติดต่อประสานให้ไปคุณยายบอกไม่ไป
เมื่อเช้าค่ะที่พี่อั๋นบอกว่าถ้ายายไม่ไปให้แจ้งพี่หนูก็เลยเดินไปถามยายยายปฏิเสธก็เลยโทรก็เลยไลฟ์สดกับพี่อั๋นนะคะที่บอกว่ายายเขาไม่ไป
อืม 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 อืมอืม อืม อืมคุณยายไม่ไป
ก็
ปกติเนาะ เอาให้คล่อง
ไม่โทรไปไหนก็ไม่มีใครรับเขาให้ออกเงินเราก็ปัญหาเราก็ไม่ค่อยมีเงินออกให้แก
อืม
ไม่มีในหน่วยงานเนี่ยรับสักคนนึง
อืม
เบื้องต้นเราว่าจะไปโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะ
มงกุฎนะ
ใช่ไหม
อืม
มงกุฎวัฒนะดีไหม
แล้วแต่พี่อะ
แต่หนูต้องไปให้ข้อมูลให้พี่หน่อยนะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยว
อืม
มีปัญหากับ
ใช่หนูกลัวมีปัญหากับทางโรงพยาบาล
เพราะเราไม่รู้ข้อมูลนะเดี๋ยวอย่างน้อยยังอยู่นานนะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ถ้ายายเดินไม่ได้ หนูบอกเข้า
เข็นอะมาอุ้มแกกัน
เห็นว่า
จ้างรถเข็นไปเข็นจ้างยายศรีไปเข็นมา
เห็นมีรถตักหินไหม เออเนี่ยเข้ามาเลยป๋าอยู่ฝั่ง คลองฝั่งนี้ เนี่ย
ปกติถ้าคุณยายแข็งแรงคุณยายก็จะ รับจ้างนวดนะครับแล้วก็เดินเก็บขวดเก็บอะไรขายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ยายเขาอยู่นะครับทุกคนไป
ป้าเขาแย่นะ
แดง
ที่คุณยายเขาอยู่จะบอกว่าบ้านไม่ได้นะเพราะว่าคุณยายเขาไม่มีที่อยู่นะครับเขาอาศัยอยู่กลางป่าเป็นแบบเป็นเหมือนเพิงสังกะสีอะนะครับ ไปเดี๋ยวไปดู
ขึ้นมาอยู่ข้างบน
เขาดูกันเป็นชุมชนอยู่กันหนาแน่นนะ
แล้วรื้อมา ให้เราผ่อนต่อนะ
ใช่ ใช่อันนี้ก็
ผ่อนต่อแพงไหม
แถมกันเดือนละพันเป็นหลังๆก็2,000 กว่าเป็นหลังก็เกือบ 3,000
อ๋อต่อเดือนอะเนาะ
ใช่
แล้วผ่อนกี่ปีอะ
15 ปีจ้ะ
15 ปี
จ้ะ
<laughs> โอ้นี่ที่อยู่ของคุณยายเหรอ
มดแดงไฟทั้งนั้นเลยค่ะพี่
น้ำไฟไม่มี
โอ้โห
ที่พื้นมีแต่มดแดงไฟทั้งนั้นเลยค่ะ
เมื่อก่อนเป็นเพิงก่อสร้างแกมาอาศัยอยู่ไง
เขา อยู่อย่างเงี้ยนะ
ใช่อยู่อย่างเงี้ย
ไม่มีน้ำไม่มีไฟ
โอ้โห
ไม่มีน้ำไฟ มีก็กินไม่มีก็ไม่กิน
เขาดู โอ้โหหนักเลย ทุกคน ดูที่อยู่ของคุณยายครับ
คือพาเข้าไป
อยู่ในป่า
คุณก็กัดแกแกบอกตะขาบกัด
โอ้โห โดนตะขาบกัดด้วย ทุกคนจะไปดูโอ้โหหนักเลย โอ้โห
นี่มันติดน้ำด้วยคุณหนัน
ยายอยู่คนเดียวค่ะ
โอ้โหนอนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะอยู่อย่างเงี้ยค่ะที่หนูมาเจอก็นอนแข็งตรงนี้เลยค่ะ
ทุกคนนะครับ
นี่คือบ้านคน
อยู่แบบเป็นเพิงอ่ะเอาสังกะสีมาคุมไว้อะนะครับ สังกะสีมาคุมเอาไว้โอ้โหแล้วก็ไฟก็ไม่มีไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีนะครับแล้วก็ โอ้โหทุกคน แล้วแดดร้อนอ่ะแล้วเป็นเพิงสังกะสีอ่ะโอ้ยทุกคนเป็นแอ่งน้ำด้วยนะครับทุกคนเป็นเหมือนแอ่งน้ำนะครับทุกคนดูดิเห็นไหม แล้วอาบน้ำยังไงอะครับ
ไปอาบ
ไม่มีน้ำอาบไม่ได้อาบ
เขาไม่มีน้ำค่ะ
เหรอ
บ้านเพื่อนบ้านนี่ครับ
โอ้ไม่มีน้ำอาบนะครับไม่มีอะไรใช้เลยทุกคน เหมือนทำไปเป็นที่นอนอย่างเดียวเลยอ่ะทุกคน
บ้านหลังเนี้ยเสือลูกศิษย์สร้างให้
อ๋อ
เคยให้คุณป้ามาอยู่คุณป้าเขาไม่มาอยู่
อ๋อเดี๋ยวเราทำให้เขาเอง
เนี่ยอยากให้ปลูกตรงนี้
<coughs> ปลูกตรงนี้เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวรื้อเดี๋ยวอะไร
เพราะตรงนี้เขาไม่ไล่นะ
ครับ
เนี่ยช่วงนี้เขาไม่ไล่ปลูกให้แกหลังเล็กๆไม่ต้องใหญ่แล้วน้ำไฟต่อบ้านป้าก็
อ๋อแจ๋วเลยถ้างั้นแจ๋วเลย ให้ปลูกตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ก็ได้เพราะตรงนี้เจ้าของที่เคยบอกว่าอยู่ได้แต่ต้องให้รักษากันเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดน้ำมันท่วมเพิ่งยุบไป
โอ้เจ้าของที่ใจดีมากเลยอะ
แต่ถ้าไม่อยากจะทางเนี้ยค่ะเดี๋ยวหนูให้คน
ใช่
ยกพื้นสูงหน่อย
มาช่วย
ใช่ไม่ต้องปลูกเอาเสาให้สูงหน่อย
รื้อของออก
เออยกพื้นสูงขึ้นมาหน่อย
เอาเสาให้สูงหน่อย ใช่
เพราะว่าน้ำ
แล้วน้ำไฟก็ต่อบ้านป้าก็ได้เพราะป้าก็ต่อให้เขาใช้เนี่ย
อืม
ป้าก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน
อืม อืมน้ำท่วมน้ำท่วมใช่มีแค่ที่ตรงนี้แหละที่สามารถ
ใช่ พอตรงนั้น
อาศัยอยู่ได้
เขาเกตที่บ่อยนะตรงนั้นน่ะเจ้าของที่อ่ะแต่ตรงนี้เจ้าของที่เขาเคยพูดแล้วให้อยู่จะให้รักษาความสะอาด
อืม อ๋อ
จ้ะมีที่เนี่ยจะอยู่ได้ไม่ต้องให้ใหญ่มากเอาแค่เล็กๆหน่อยก็พอแค่เนี้ย
ครับ
ให้แกอยู่
อืม
และน้ำไฟก็ต่อบ้านป้าไป
น้ำไฟก็ต่อบ้านป้า
เพราะ เนี่ยนะน้ำไฟป้าก็ให้เขาใช้อยู่เนี่ย
โอ้ดีเลยดีเลยแจ๋วเลย
เนี่ยของป้าเนี่ย
ต่อน้ำต่อไฟเข้าไป
จ้ะ
แล้วก็ปลูกติดกันกับอย่างนี้เลยนะ
ใช่ก็ปลูกอยู่เพิงๆให้แกเนี่ยไม่ต้องใหญ่มาก
โชคดีมากเลยนะครับมีเพื่อนบ้านใจดีนะครับแล้วก็เจ้าของที่ก็ใจดีนะเจ้าของที่ก็ให้อยู่ได้นะโอ้โหสุดยอดเลยทุกคน
ก็ให้อยู่จ้ะก็ให้อยู่ได้ แต่พี่สาวก็อยู่มาตั้ง10 กว่าปีก็ไม่เห็นเขาไล่นะเขาบอกให้อยู่เจ้าข้องที่ก็มาวันนั้นเขามาเก็บที่เขาบอกให้อยู่ให้อาศัยอยู่แต่ช่วยทำความสะอาด
เหรอโอ อืม เจ้าของ
แต่เจ้าของที่จะเอาอะไรต้องคืนเขา
อืม ดีมากทุกคนเจ้าของที่ใจดีมากทุกคน
อาศัยอยู่แล้ว
หมดเลยเนี่ย
เพราะดูแล้วเจ้าของที่น่าจะใจดีนะครับเพราะว่าเจ้าของที่ให้อยู่นะครับ 3 หลัง4หลัง
แม่ก็เลยให้ต่อน้ำต่อไฟหมดเลยค่ะ เพราะคนที่อยู่กันบางคนแบบว่าพวกยากไร้ค่ะไม่มีบ้านแม่ก็ให้ต่อน้ำต่อไฟหมด
ถ้าไม่ให้ต่อน้ำต่อไฟที่ถ้าไม่ให้ต่อเขาก็ไม่รู้จะต่อที่ไหนอ่ะเพราะที่นี่เขาไม่ให้ต่อ
ใช่ค่ะแม่ก็เลยให้หมดเลย
คุณป้านี่ก็ใช้ได้นะ
เดินสาย
อืม
จิตใจใช้ได้เลยครับ
อะไรให้ช่วยหมด
ช่วยอยู่
แม่ชอบช่วยคนอยู่แล้ว
ครับ
แต่แม่
พี่
ดีครับ
ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันแม่ก็แย่
อืม
ครับ
อืม
ขึ้นสวรรค์แน่นอน
แม่ชอบช่วย
ไป อันนี้เรารู้คร่าวๆแล้วนะครับว่า มีตรงนี้ใช่ใช่